ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระมหาเถระ ท่านให้แนวทางชีวิตไว้อย่างหนึ่งว่า ไม่ถือศีล อย่าสิ้นสัตย์ ไม่วิรัต ต้องมีเวลา ไม่การุณ ตั้งกรุณา ไม่เมตตาต้องยุติธรรม หมายถึงว่า คนเราอาจจะไม่ถือศีลเลย ไม่ได้นึกถึงอะไรเลยแต่ต้องมีสัจจะ เหมือนโจรต้องมีสัจจะสักอย่างหนึ่ง ทำอะไรก็ได้ที่มีสัจจะ จะไม่ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า จะไม่ทำความไม่สบายใจ ให้กับคนที่ลำบากมากกว่า ถือสัจจะสักอย่างหนึ่ง ไม่ถือศีลอย่าสิ้นสัตย์ ไม่วิรัตต้องมีเวลา หมายถึงว่า หากว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ จะงดเว้น ไม่วิรัตเลยแต่ต้องมีเวลาบ้าง มีเวลาสำหรับช่วงเวลาหนึ่ง มันเป็นสัจจะของชีวิต ไม่การุณตั้งกรุณา ไม่การุณใครเลย ไม่เห็นแก่ทุกข์แก่ยากใครแต่ต้องกรุณาบ้าง เป็นบางครั้งบางที ไม่เมตตาต้องยุติธรรม เขาไม่ใช่พี่ เขาไม่ใช่น้องเขาไม่ใช่ญาติ ถ้าหากว่าไม่มีความยุติธรรม เราจะหาสิ่งต่างๆที่จะมาประกอบขึ้นไม่ได้เลย เจริญไม่ได้เพราะไม่มีหลักในชีวิต ท่านบอกว่าถือเอาไว้เป็นประโยชน์ยิ่งนักเลย ไม่ถือศีล อย่าสิ้นสัตย์ ไม่วิรัตต้องมีเวลา ไม่การุณตั้งกรุณา ไม่เมตตาต้องยุติธรรม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นแบบอย่างของชีวิตที่พระเถระท่านสอนเอาไว้ ตรงกับ การประพฤติตัวการดำรงชีวิต ของ คุณสุวัฒน์ เชาวปรีชา อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดว่ามาวัดมากมายกายของนัก แต่ ท่านก็ มีสัจจะ ทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ทำตามหน้าที่ ไม่ละทิ้งหน้าที่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ ไม่วิรัตต้องมีเวลาทุกอย่างนั้น แม้จะทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีเวลาบ้าง หมดเว้นบ้างบางส่วนบางอย่าง ท่านสุวัฒน์ชาว ปรีชาลักษณะลักษณะเฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ใกล้ชิดท่าน ก็มักจะมีความรู้สึกว่า ท่านมีทำอะไรนั้นมีหลัก มีแบบอย่างแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับน่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในส่วนนี้ ในวันนี้ญาติพี่น้องของท่าน ไม่ว่าจะเป็นภริยา ไม่ว่าจะเป็นน้อง ไม่ว่าจะเป็นบุตรธิดา ตั้งใจที่มาจะกราบขอบคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ที่เมตตาเป็นองค์ประธานที่เมตตา นำพระไตรไปช่วยเพื่อเป็นเกียรติแก่ดวงวิญญาณของ ท่าน สุวัฒน์ เชาวปีชา ใน ขณะที่มีชีวิตอยู่ รักเคารพเทิดทูนให้เกียรติเสมอเสมอ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในส่วนนี้ วันนี้ โครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความเอื้ออาทรของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวันนี้เป็น ผัดขิง ร้อนๆ กันโควิด และก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี มีโยมถวายปลา ทู สาเตี้ยถวายกับพระภิกษุสามเณร และเจ้าหน้าที่ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นศรัทธาที่เกิดขึ้นอย่างที่กล่าวแล้ว ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของอนุโมทนากถาในทุกวันทุกวันเอาไปใช้ในชีวิต ไม่ถือศีลอย่าสิ้นสัตย์ ไม่วิรัตต้องมีเวลา ไม่การุณตั้งกรุณาไม่เมตตาต้องยุติธรรม สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนัตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา ที่บรรดาไม่ว่าจะเป็น คุณรัชนีก็ดีดอกเตอร์รัตนาก็ดี และก็บุตรธิดา ของท่าน สุวัชชาวปีชาได้มีโอกาสตั้งใจ ถวายแก่พระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ จงบังเกิดเป็นสมบัติอันเป็นทิพย์ แก่ดวงวิญญาณของท่านสุวัชชาวปีชา นี้ด้วยเทอญ